ยัง
สวัสดีครับพี่น้องครับช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับ มาพาพี่พาน้องมา นอกเหนือจากหากินในเด้อมื้อนี้ครับพี่น้อง หาปูหาปลาหน้าน้ำมื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวงามพี่น้องครับ พาเบิ่งงัวงามครับพี่น้องงัว
บ่งามหรอก
บรามัน
บ่งามหรอกว่าใช่บามันซื่อ
งัวไทยบรามันนะครับ แต่ว่า
เลี้ยงอยู่ไร่อยู่นา
สายเลือดดีครับพี่น้องครับ อีกตัวอย่างหนึ่งของพุ่นครับ งัวเพิ่นมีจะคมนี่ลุงปี
มี มีอยู่ในลูกสามคม
เจ้าของเพิ่นครับ
กับสองสาว
พี่ไส้พี่ไส้เจ้าของเองนี่แหละครับ พี่น้องครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งสิถามเพิ่นเบิ่งว่า อาเทียเพิ่นได้เปิดราคาแน่ เปิดราคา
ถ้าโดนใจขายหมดซื่อๆก็ได้
เอ่อราคาโดนใจขายเบิด เพิ่นเดี๋ยวสิพามาเบิ่งถามว่าเพิ่น งัวเป็นงัวแดงครับพี่น้องครับเพิ่นครับนี่โคมแรก นี่เพิ่งออกได้ครับนี่
ออกวันที่สิบเอ็ด
ออกวันที่สิบเอ็ดบ่ลงปีว่าหันนี่
ครับสิบเอ็ดมกรา
โอ้แดงครับแม่ยี่แม่สูงประมาณไหนนี่นะ ร้อยสี่สิบขึ้นนี่เนาะสี่สิบบวกขึ้นนี่เนาะยังต่ำเนาะ
โอ้ยสิ อยู่พอ ประมาณพุ่นล่ะ
ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องครับ
ว่าไทยไงซื่อๆมึง
อืม นี่เจ้าของเพิ่นครับพี่น้องครับเป็นพี่ชายเจ้าของเนี่ยบ่อื่นบ่ไกลพิกัดอยู่ตำบลโนนราศี ครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องพามาเบิ่งว่าไงเพิ่นเพิ่นพาจูงออกไปพี่น้องครับ โอ้เพิ่นครับจูงใส่แดดคักๆย้อนสอย้อนแสงแน่
มามา
นี่ลุงลูกเพิ่นออกประมาณจังมื้อลุงปีนี่
วันที่สิบเอ็ดมกราคมหั่นล่ะ
โอ้ยหาวหาว สิบเอ็ดมกราครับพี่น้องโอ้พี่น้องครับ
พูดอีก
สูงยาวเขาดีพุ่นนะครับ นั่งหนาตัว พอได้ลูกลูกบ้านๆบ่เฮ้ยลูกเสื้อสายได้ครับ
ลูกผสมเทียม ลูกผสม
ลูกผสมเทียมมันบ่
ลูกปีเตอร์ของวิไลฟาร์ม
ปีเตอร์ของวิไลฟาร์มครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับพี่น้อง
เอ็มอาร์หนึ่งสองเจ็ด
โอ้ยมีหนอกครับพี่น้องเบื้องพุ่นนะครับหนังหนาซาใหญ่ย่นเนี่ย กำลัง กำลังสี
ท่านในหลายมือดอก
กำลังสีเผยบ่ทันได้หลายมือดอกครับ นี่ตัวแม่ผู้แม่เพิ่น
แม่
ตัวแม่นี่ได้ได้ลูกจักตัวแล้วเหรอ
ว่าหาลูกที่หาอยู่เนี่ย
ตัวนี้ลูกที่หานบ่ครับ
เนี่ยเนี่ยลูกที่หา
เนี่ยครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้
เรื่องว่า
ผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องครับกดแชร์กดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับพี่น้องครับผมถ่ายให้เบิ่งเป็นสื่อกลางครับพี่น้องผมบ่ได้หยังดอกเป็นเป็นพี่ชายของเจ้าของ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่น ทางพี่เพิ่นเลี้ยงงัวโอเคลูกงัวตัวนี้ลูกดกครับพี่น้องครับพุ่นนม
ปีละลูกละลูกเลย
นี่ครับปีละลูกเลยครับพี่น้อง ให้ลูกดีครับพี่น้อง
รอบปีมารอบปีมาคือตก
เนี่ยครับฮู้ครับบ่บ่ให้ครับพี่น้องครับผมเข้าใกล้ๆได้ได้สบายเลยบ่บ่ให้ครับเพิ่นเพิ่นเลี้ยงงัวดีครับพี่น้อง หญ้าเพิ่นมีหญ้าทั้ง นั่นครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ ลูกของวิไลฟาร์มครับผมพี่น้องครับเบิ่งเบิ่ง ให้ชัดๆเลยครับพี่น้องโอ้ยพุ่นนะโอ้ยเบิ่งเขามาไกลครับพี่น้องครับพุ่นครับ นวดครับ เบิ่ง เรานอกนอกกับส่งตรงเลยครับพี่น้อง ขาหน้าส่งตรงกับขา ขาหน้าตรงนอกครับพี่น้องครับพุ่นนะครับ หน้าหวานๆเลยครับพี่น้องออกบามันครับผมพี่น้องครับ นี่โคมนี่ครับ <coughs> เดี๋ยวไปถามมึงไกลๆเบิ่งมันเปิดราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่งสอง อุ้ยพุ่นละครับพี่น้องมาอีกแล้วพุ่น มาอีกสองสามโคมดิลุงปี
สามโคมกับสองสาว
สามโคมอยู่นี่ครับพุ่นครับเบิ่งบ่ครับบามันแดงๆเลยครับพี่น้องครับ
กวาดที่นี่มั้ย
ออกลูกแพรเพิ่นเลี้ยงงัวแพรครับอีหลีพี่น้องเพิ่น ตกตกลูกปีละโตละโตครับพี่น้องครับ
รอบนี้มาคือ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับกดติดตามช่องคุณดอน
ได้
Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงัวของพี่ไส้ครับพี่น้องครับ เพิ่นเพิ่นเพิ่นอ่า
เรียนอยู่ให้อยู่หน้าซื่อ
เพิ่นเพิ่นเลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง
บ่ได้
บ่มีโรคเด้เนาะ
บ่บ่บ่มีหยังปลอดภัย
บ่มีโรคเลยครับเพิ่นบ่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยครับบ่มีโรคเรื่องโรคเรื่องภัยนี่บ่มีเลยครับพี่น้องเพิ่นดูแลรักษาดี
ฉีดยงฉีดยานี่บ่มีเลย
แล้วเบิ่งคอกเพิ่นบ่มีเปียกบ่มีแฉะเด้ครับพี่น้องเบิ่งคอกเพิ่นบ่มีแฉะเลยเพราะว่าเพิ่นพวกขี้พวกนี้เพิ่นสิเก็บ เพิ่นสิเก็บอ่า
เอาออกอยู่ดอกเพราะว่า
เพิ่นสิเก็บทุกเช้าเลยครับพี่น้องพอเป็นหยังดีเดี๋ยวให้เบิ่งกองพุ่นน่ะกองกองมูลเพิ่นเพิ่นสิแยกต่างหากเลยครับพุ่นน่ะอันนั้นกองขี้งัวใส่กองเฟียงได้กินเฮ็ดเฟียงอีกต่างหากครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดระบบนี่ครับพี่น้อง พุ่นน่ะครับเพิ่นกางมุ้งอย่างดีครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งงัว โอ้โคมนี่ใส่ลูกมันลุงปี
นั่นแหละตัวน้อยน่ะ
โคมนี่ใส่ลูกนี่ลูกลูกของเชื้อสายนะครับลูกอุ้ยพี่น้อง
ของ ลูกที่ไว้
ลูกซีไว้ครับตัวนี้ลูกซีไว้พี่น้อง
ตัวแม่คือกัน
ตัวแม่นะครับ ตัวนั้นตัวแม่ขึ้นนั่นบ่ลุงปี
ตัวแม่คือกัน
แม่คือกันครับตัวนี้กับโคมโคมนี่กับแม่ขึ้นครับปุ่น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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งย่นย่นเลยครับพี่น้องเบิ้งถ่ายครับเบิ้งถ่าย เบิ้งถ่ายครับพี่น้องพุ่นผมพาไปเบิ้งไกลๆงัวพุ่นหูหูเลยครับพี่น้องเขาเบิ้งไกลได้สบายเลย นี่ครับเบิ้งเบิ้งลูกเพิ่น
ตัวแม่คือกัน
ตัวแม่ทั้งหมดเลยครับพี่น้องมีตัวนั้นตัวเถิกเนาะ
ตัวเถิกตัวนั้นลูกแม่อยู่ในท้อง
ตัวเถิกตัวนั้นอู้พุ่นละครับถ่ายเบิ้งแอนดีตะนายครับพี่น้องเบิ้งหนาหวานๆเลยใส่
นี่พี่สาวมันนี่พี่สาวตัวนี้พี่สาวตัวนี้นี่นี่
อันนี้พี่สาวครับนี่ตัวนี้พี่สาว
อ่า
ตัวนี้พี่สาวเป็นตัวแม่ขึ้นครับพี่นะพี่สาวนี่นี่ตัวลูก
ปีละลูกละลูก
เพิ่นได้ตัวแม่นี่เพิ่นได้ เพิ่นได้ลูกสองตัว
ลูกสองตัว
นั่น
ตัวนั้นลูกที่ไว้อันนี้ลูกแจ็คพอตเนี่ยเนี่ย
เบิ้งนะครับ ตัวนี้ลูกแจ็คพอตครับพี่น้องครับ
อ่าแจ็คพอตร้อยล้าน
พูดครับนู่นลูกแจ็คพอตสูงมีตลอดสามสิบขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ
อ่า
มาเบิ้งเอาพี่น้อยกดไลค์กดแชร์ช่องคุณดอน
ร้อยล้าน
Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ้งงัวงาม เบิ้งงัวถือเขาคันมาหนาเลี้ยงครับพี่น้องสำหรับผู้ใดสีที่สิเอ่อเอาไปเป็น แม่บอกไปเป็นแม่บอกอยากเลี้ยงพัฒนาเกษตรรุ่นใหม่ผู้ใดสนใจครับพี่น้องผมพามาเบิ้งครับพี่น้องครับ
เลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่นาซื่อ
เลี้ยงอยู่ไฮ่ดูหน้าเราเพิ่งก็ดูแลรักษาดีมากเลยครับพี่น้องเพราะว่าผมใกล้ชิดกับพี่ชายผู้นี้เพิ่นก็เคยเรื่องแนะนำเรื่องการขายงัวการซื้องัว เพิ่นแนะนำครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาถามเพิ่นเบิ่งว่าเปิดราคาเท่าไหร่หมูนี่กับลูก หมูนี่ผู้นี้เป็นสองสองคมสองตัวนี้เป็นตัวเถิกครับพี่น้องครับงัวเพิ่นหู้หูครับพี่น้องพุ่นครับตัวนี้ก็สิออกบดบดดำเนาะลุงปีเนาะ บดดำ
อะไรงัวบ้านซื้อได้น่ะ
งัวบ้านครับเป็นน่ะพูดครับงัวบ้านบ้ามันบ้านครับพี่น้องเบิ้ง
งัว อยู่บ้านซื้อนี่ แม่มันน่ะ
ครับ นี่ คลิปบ่มีตัดต่อด้วยครับตัวนี้แม่แม่เพิ่นครับนี่นี่ออกโบดดำอันนี้งัวบ้าน
นี่ เออแม่ตัวโบด เอองัวบ้าน
อันนี้ตัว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 นี้ตัวแม่ครับครับมีอยู่นี่สามโคมครับพี่น้อง สามโคมหนึ่งสองสามสามโคมครับพี่น้องแต่ออกลูกดกดีแต่นายครับพี่น้อง
ปีละลูกนี่นี่ลูกพี่ครับ
ปีละลูกเลย นี่นี่นี่มีแต่ร้อยสี่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบขึ้นครับพี่น้องครับงัวแต่ว่าเพิ่นหังลูกให้ลูกดีครับพี่น้องเพิ่นส่งลูกดีดีงัวเพิ่นส่งลูกดีทุกตัวเลยครับพี่น้องครับ
ได้เดือนเดียว
ที่ถามว่านะใหญ่ว่าสูงใหญ่ว่าแมนบาซินนะครับเป็นบามันครับพี่น้องครับเป็นบามันเป็นสายเลือดบามัน บามันอ่าผสม
ลูกเล่าเป็นตัวผู้ลูกปีเนี่ย
เนี่ยครับพุ่น พุ่นครับมีแต่เพิ่นงัวหมานนี่ครับพี่น้องครับ มีแต่แม่แม่อยู่นี่ลูกให้ลูกแม่ทั้งหมดทั้งตัวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอู้สามแม่ครับพี่น้องครับ
นี่คือลูกเล่า
เห็นไหมตัวนั้นครับ
นี่นี่คือลูกนี่คือพี่สาวแล้วนี่
อืม พุ่นครับเบิ้งขนาดตัวเทิกยังทรงลูกดีปานนี้ครับพี่น้องครับพุ่น นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อันนี้อันนี้คือแม่เพิ่นครับพี่นี่นี่แม่เพิ่น ตัวนี้แม่เพิ่นครับพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ลูกของเพิ่น
เออนั่นน่ะลูกเพื่อนน่ะ
ลูกของแม่นี่ครับพี่น้องเบิ้งนี่ตัวเทิกได้ครับพี่น้องครับนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งสัดส่วน สัดส่วนบามันได้ครับลูกผสมบามันนี่ตัวขนาดตัวเทิกได้ครับพี่น้อง
นี่ นี่คือชุดนี้
ลองคิดเบิ้งแล้วว่าถ้างี้ขึ้นมาสิเป็นพอเป็นพอพันธุ์ได้เลยสบายครับพี่น้องสำหรับผู้ใดสนใจ สนใจแบบอยากเลี้ยง ยาวๆครับพี่น้องนี่ตัวเทิกครับพี่น้องเพิ่นเปิดได้ราคาได้เบิดตัวเดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งว่าโคมเราเท่าใด เพิ่นคอยมาต่อรองกันเอาครับพี่น้องครับช่องคุณดอนแชนแนล
นี่นี่คือชุดนี้นี่นี่นี่คือแม่ลูกชุดนี้นี่
อ๋อตัวนี้เห็นบ่
แม่นี่
อันนี้แม่ลูกชุดนี้ครับพี่น้องอันนี้ชุดหนึ่งอันนี้แยกๆเป็นชุดไป
นี่นี่พี่สาวตัวเถิกว่าหัน นี่
ว่าอยู่บ่ลูกปีว่าเท่าไหร่นี่ชุดเนี่ย
โคมนี่กับลูกตัวเถิกน่ะเปิดหกสิบห้า
หกสิบห้าครับพี่น้อง
เออ
มีรถรับส่งต่อรองได้กันถือใจถึงจะได้ก็ที่ได้คอยมาบอกกันเลยครับพี่น้องช่องคุณดอนชุนดอน
ต่อรองกับน้องชายได้
Channel ลูกอีสานบ้านนาเดี๋ยวก็สีฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้
โบสนี่ก็เปิดได้คือเปิดคือกัน
ตัวบนนี่ก็ปวดคือกันครับ
ตัวเดียวนี่สาวนี่เปิดหกสิบห้าครับ
เท่าไรครับลุงปี หกสิบห้าตัวเดียวหกสิบห้าครับพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งพูดนะครับ
อ่า ตัวนี้ อ่า
นี่ครับเปิดไปราคาราคาพื้นบ้านจับต้องได้ครับพี่น้อง
เบิ่งเนื้อหนังเราย่นดีครับยดอก
ราคาพื้นบ้านจับต้องได้ครับพี่น้องช่องคุณดอน Channel ลูกอีสานบ้านนานำเสนอครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องมาเบิ้งงัว งัวหนาเลี้ยงพุ่นนะครับเพิ่นจับต้องได้เลยเบิ้งเบิ้งพุ่นลูกเพิ่นค้ำได้ตัวแม่ได้ครับบ่แม่นตัวเทิกได้ครับตัวแม่เด้อเบิ้งเด้อครับพี่น้องพุ่นนะครับ
หูหูคือตัว ตัวแม่ ออกบด
ตัวแม่เด้อครับเบิ้งถ่ายเบิ้งถ่ายเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งถ่ายเด้อ
อ่า
เบิ้งถ่าย ยางยางบนติละอีละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นตื่นไพ่
<laughs> ตื่นตื่นตื่นบ่เคยพอกินไหม
มันเคยพออยู่ตะไห้ตะหน้า
ครับ ครับอยู่แต่ในมันบ่ได้เข้าบ้านนี่ครับง่วงบ่มีโรคมีภัยเด้อครับพี่น้องปลอดภัยดี
บ่ได้ไปใช้ ปลอดภัย
บ่มีตำหนิบ่มีหยังบ่มีตำหนิเลยครับพี่น้อง
ยายังก็ไม่ฉีดตักเทีย
แม่ บ่ได้เห็นบ่ครับ บ่มีตำหนิหยังเลยครับผมเจ้าของเพิ่น นี่นะครับพี่ชายเจ้าของเลยครับ ไปเบิ่งอีกคมหนึงครับพี่น้องครับ
สามอันนั้นก็ชุดนั่นก็ชุดแม่ลูกก็สามตัว
พ่นน่ะพูละสามตัวครับ
อ่า
แม่ลูก โคมละหกสิบห้าขึ้นอย่างเดียว
โคมละหกสิบห้าหมดทั้งสามโคมเลย
โคมละสิบโคมละหกสิบห้าเบิดเลยครับพี่น้องเปิดราคาหกสิบห้า หกหกหมื่นหาไหมน้องปี
แม่น
หกหมื่นหาครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ก็เปิดด้วยกันเนี่ย
โคตรหกสิบหา ตัวหกเปิด
ตัวนี้ก็เปิดตัวเดียวเนี่ยลูกแจ็คพอตเนี่ย
ตัวเดียวเปิดลูกแกพัดเป็นวะ
ครับ
ตัวเดียวเท่าไดน้องปี
ตัวเดียวกันหกสิบห้าด้วยกัน
หกสิบหาคือกันครับพี่น้อง มาเบิ้งครับพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งนี่นี่แดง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 นี่แหละครับไปพัฒนาสายพันธุ์ตอนเลยครับพี่น้องตัวแม่ด้วยครับพี่น้องหกสิบห้า
ตัวแม่นี่
ตัวแม่นะครับพี่น้องราคานี่เพิ่นมีหอดเรารับส่งเลยครับพี่น้องมาเว้ากันเอาแถวนี้บ่อึดครับอำเภอบรบือมหาสารคาม
อ่า
อ่านี่ครับมาเบิ้งตัวนี้ถ่ายใหญ่สูงตัวนี้เขาส่งสีสูงนะลุงปีเนาะ
โอ้ ลูกแจ็คพอต
ลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับพี่น้องครับว่าผู้ใดติดตามงวดก็สิฮู้ดี
ร้อยล้าน
พาพี่พาน้องมาเบิ่งพุ่นครับพุ่นนะครับสูง ได้แดงโบดเครื่องได้ สูงส่งสูงครับพี่น้องขายีได้ครับพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อขายีได้ครับพี่น้องขา
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด
ส่วงขายี
นั่นล่ะ
ลึ่งลึ่งลึ่งกระชับดีน้องปีเนาะ ลึ่งกระชับดีครับพี่น้องเบิ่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 งเพชรเป็นแม่พัดแม่บอกพ่อบอกเป็นแม่บอกต่อไปครับพี่น้อง
เลี้ยงแบบบ้านๆซื่อๆอยู่ไร่อยู่นาซื่อๆอ่า
อย่างอยู่ไฮอยู่หน้า นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้ครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งผมสนใจตั้งพวกนี้แหละครับนี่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 อุ้ยงัวรุ่นใหม่จังสี่แหละครับพี่น้องเบิ่งงามๆเลยครับพี่น้องนี่ขนาดอายุ บ่ทันได้หลายเลยครับตัวแม่ตัวแม่นี่ก็ตัวแม่
ตอนนั้นตอนนั้นคลอดวันที่อ่า
มีตัวนั้นตัวเทิกตัวเดียวแต่ครับพี่น้องครับเบิ่งที่ละให้ลูกมีแต่ทรงตัวแม่เท่านั้นพี่น้องสนใจมาเบิ่งเลยมาตอบถามราคาครับพี่น้องครับ
อ่า
เอา เป็นซื้อกลาง บ่อยากให้บ่หลายใหญ่ห้างเพราะว่า มาสามถามราคาเพิ่นเอานี่ครับเจ้าของเพิ่น นี่ผู้ผู้เจ้าของเพิ่นครับนี่พี่ชายซื้อลุงปี อยู่อ่าพิกัดตำบลโนนศรีบ้านโนนศรีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวฝากเบอร์โทรฝากเบอร์โทรนะครับลุงปีครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ห้าศูนย์หนึ่งสอง
ห้าศูนย์หนึ่งสองเดี๋ยวผมผมสิพิมพ์พิมพ์อ่าเบอร์โทรไปในในคลิปใต้คลิปอีกต่างหากพี่น้องสนใจเปิดราคาเน้นๆครับพี่น้องมาเบิ่งได้ครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ช่องคุณดอน Channel ลูกอีสานบ้านนากับฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ